สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะควีนจะมาทำวิดีโอนะคะ renovate บ้านนะคะ ซึ่งห้องที่ควีนจะ renovate เนี่ยเป็นทางเข้าบ้านนะคะ บริเวณทางเข้าบ้าน เพราะว่าตอนนี้ทางเข้าบ้านรกมาก มีของที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ที่เก็บรองเท้าไม่พอนะคะ ก็อยากจะ renovate หน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะทำวิดีโอมาให้ทุกคนรับชมกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วควีนวางแผนที่จะทำโปรเจกต์นี้นะคะมาเดือนหนึ่งได้ละมั้ง ช่วงเวลาที่ควีนจะทำเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แม่จะไปต่างจังหวัดพอดีนะคะ ก็อยากจะทำเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ก็มีเวลาแค่ประมาณ 1 วันเท่านั้น จริงๆไม่ถึง 1 วันด้วยซ้ำเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านแค่ 1 คืนค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุด ก็หวังว่ามันจะดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี space ที่กว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวควีนจะพาไปดูนะคะ ว่าควีนซ่อนของที่ซื้อมาไว้ทั้งหมดน่ะเอาไว้ตรงไหนบ้าง อันนี้นะคะเนี่ยคือที่แม่ทั้งทำงาน เพราะว่าควีนแชร์ห้องทำงานกับแม่เนาะแม่จะอยู่ฝั่งนั้น แล้วส่วนโต๊ะควีนอะก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งควีนก็ซ่อนของไว้ตรงนี้ แรกเลยควีนซ่อน อันนั้นไฟใหม่ ดอกไม้ปลอมไว้ตกแต่งนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ อันนี้จะเป็นกรอบรูปกับรูปนะที่เราสั่งมาแล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ จะเป็นกระเบื้องยาง ซึ่ง เราซ่อนไว้หลังผ้าม่าน นะคะ2กล่อง แล้วก็ปิดด้วย รถเข็นตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างบนนะคะ ที่ห้องนอนว่าซ่อนอะไรไว้บ้างเนาะ ในห้องควีนซ่อน พรมไว้นะ2อันพรมหน้าบ้าน แล้วก็ จะมีตัวนี้ เป็นชั้นวางของจะไปวางตรงที่ใส่ถุงเท้านะ แล้วก็ มีตะกร้าใส่ของก็วาง ซึ่งตอนแรกอะ เราคิดไว้ว่ามันจะเล็กว่าชั้นเนี้ยมันจะใหญ่กว่านี้ แต่สรุป พอวางไปปุ๊บไอตัวเนี้ยมันเลยมานิดนึง แต่เราก็ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดก็ หยวนๆกันไปได้นะ จะมีพวก decoration ต่างๆที่ซื้อมาไว้ว่าจะได้ใช้ แล้วตู้รองเท้านะคะควีนประกอบ เสร็จแล้วนะคะควีนไปประกอบที่บ้านป้ามานะ แล้วก็ ฝากไว้ที่บ้านป้าจริงๆฝากไว้หลายวันแล้วเพราะว่าแม่เลื่อนวันที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยหลายรอบมากก็เลยฝากไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็จริงๆวันที่ประกอบอะอยู่ๆเราก็หายไปเว้ยแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านป้าคือหลายชั่วโมงมากเพราะว่ามันใช้เวลาประกอบนานมากเดี๋ยวจะให้ดู footage นะว่าแบบ เราประกอบตู้รองเท้านะที่บ้านป้าแล้วก็ วันนั้นแม่ก็ถามกลับบ้านมาแม่ก็ถามว่าทำไมไปอยู่บ้านป้านานจังเราก็แบบ ไปเม้าท์มอยกับป้ามาเลิ่กลั่กเลยไปเม้าท์มอยกับป้ามา ก็แม่ก็ไม่ได้สนใจหรือถามอะไร มากนะแต่คิดว่า หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วแม่ตอนนี้แม่ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าวันนั้นเราโกหกนะจริงๆเราไปประกอบตู้มาแต่คือไม่มีใครรู้เลยป้าก็ไม่ได้พูดก็คือ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง จะครึ่งแล้วนะ คุณได้ทำ reference ไว้นะว่าอยากให้มันออกมาประมาณไหน เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูเนาะ เราก็ได้ทำ pattern <coughs> พื้นไว้แล้ว ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะมาถอดไอ้พวกนี้ก่อนนะ น็อตไม่เท่ากัน <laughs> น็อตไม่เท่ากัน นี่นะคะเคลียร์ของออกหมดแล้ว เดี๋ยวเอาบันไดมาจะเปลี่ยนไฟตรงนี้เนาะ เคลียร์ของออกหมดแล้ว มีกำลังใจ2ตัว ใช่ไหม เราลองติดไฟเองแล้วเว้ย ไม่สำเร็จ เหมือนคือก็ทำทุกอย่างถูกต้องนะแต่มันไม่ติดอะ แล้วก็เจาะปูนไม่ได้ด้วยเหมือนสว่านไม่แข็งแรงพอก็เลย จะไปให้ช่างมาทำให้แทนนะคะ ต่อไปเราจะมาทาสีประตูกันนะคะ กำลังใจหนึ่งตัวมั่งคั่งมั่งคั่งค่ะ อ้าวไปแล้วเหรอ เงา ทาเสร็จไปแล้วนะคะ2 บาน ซึ่งเดี๋ยวเรารอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ มาปูพื้นกันดีกว่า กระเบื้องยางลาย หินอ่อน นี่นะคะ จะสั่งมาเป็น2สีเทาอ่อนกับ ดำ ซึ่งก็ไม่ได้ดำปิดๆดำเข้มนะ2สีนี้ อันนี้ขนาด 45 คูณ 45 เซนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ใน description ข้างใต้ว่าซื้ออะไรมาจากไหนส่วน ทั้งหมดของทั้งหมดที่ซื้อมาน่าจะซื้อมาจากแอปส้ม เริ่มเลย ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบห้า นะคะ เพิ่งปูพื้นเสร็จค่ะ นี่นะคะ เรายังไม่ได้แกะเทปออกจากประตูเนาะ ยูกิ โอเค รู้สึกว่าก็สวยดี นี่คิดว่าจะต้อง ยาแนวขอบกระเบื้องด้วยนะ ตอนนี้เอาอีเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มาวางแล้วกับตะกร้านะ แล้วก็ไปยกอีตู้รองเท้านี้มาแล้ว จากบ้านป้านะ ซึ่ง พรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะเห็นกันชัดขึ้น เพราะตอนนี้ไม่มีไฟอะติดไฟไม่เป็น กระจกนี้ก็จะออกไปเอาอันใหม่เข้ามา ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงประมาณเที่ยงนะคะ ซึ่งเมื่อคืนควีนก็ได้ เอาชั้นวางรองเท้ามาวางแล้วเนาะ แล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์บางอย่างมาวาง แล้วก็เคลียร์ของที่ไม่จำเป็น จะให้ดูรอบๆนะคะว่ารอบภาพรวมเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะจะเป็นภาพรวมๆเนาะ ตรงนี้เป็นที่นอนแมวเหมือนเดิมนะ เราชั้นมาวางให้มันมีพื้นที่มากขึ้น ต้นไม้แมว เดี๋ยวจะมีพรมสองอันนี้เนาะ มาวางแทนพรมเก่านะคะ แล้วก็อันนี้เตียงแมวเหมือนเดิม นี่ก็เป็นบ้านแมวเหมือนเดิม ค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วก็อีตัวนี้นะ จริงๆอ่ะมันเป็นที่ตั้งโชว์โปรเจกต์ตอนคุยเรียนอยู่นะ แล้วก็เอาป้ายออก แล้วมันก็แขวนลมได้พอดีเลย อันนี้ก็ตู้ เดี๋ยวจะวางของตกแต่งนิดนึงข้างบน แล้วก็ อันนี้ ใส่รองเท้าไว้ อันนี้จะเป็นไว้ถุงเท้านะ 3 ชั้น อาจจะต้องมีชั้นที่4 แล้วก็ประตูอันเนี้ยควีนได้ใส่แฮนด์ ไปแล้ว ทั้ง2อันเลย อันนี้ด้วย ตั้งมาทำไฟแล้วนะคะ โฟกัสสิ มีรอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลย แต่ก็ ค่อยทำทีหลัง โย อ่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม อ่ะ โย ชอบไหมครับ ว่ายังไง ชอบไหมหืม อยู่ตรงนั้นนะ
โจอยู่ข้างโจอยู่ข้าง เออ
<laughs> มาแม่เปิดได้เลย
โยดา
นับ1 2 3นะ
คิดถึงโยดาจังเลย
โอ้ย
กินไม่เกี่ยวแม่
เดี๋ยวดิ เร็ว
อะไรอ่ะ
หายแล้ว เปิด
อะไรเนี่ย โอ้สวยมาก
ไวถึงพื้น
แม่เนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
ต่อไปถึงถามถึงพื้นใช่ไหม
กระเบื้องยาง
เหรอ
กระเบื้องยาง
เออ
ถามมันถามถึงพื้น
ถามมึงอ่ะ
ไป
มันเอาอันนี้ออกไม่ได้อะไอความสกปรกของกระจก
โอ้
สวยไหม
สวยอันนี้ซื้อมาใหม่เหรอ
หนูทำคนเดียวนะ
เหรอ
มีอันหนึงที่ไม่ทำลุงมาติดไฟให้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ที่เหลือทำคนเดียว
นี่ด้วยเหรอนี่สั่งใหม่เหรอ
อืม ใช่
อุ๊ย
อย่าเปิดเลย
อะไรอันส้มไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างใน
อุ้ยมันหนักมากเลยนะพอพลิกลงมาแล้ว
มันจะต้องจริงๆมันจะต้องต่อเนาะกลับเข้าผนังอีกอะแต่ยังไม่ได้ต่อ
อันไหนไม่ใช้ก็ทิ้งได้มั่งไหมไม่ว่ามันหนักไปอ่ะ
มันมีรองเท้าไม่ใช้อยู่ข้างในบ้านอยู่
ไม่ว่ามันหนักไปอ่ะ
มีรองเท้าไม่ใช้ข้างในบ้าน
มันเหมือนมันหนักอ่ะ
มันต้องต่อน็อตกับผนังไง เฮ้ยเห็นรูปยังเห็นรูปยัง เห็นรูปยัง
ไม่เห็นมีรูปแม่เลย มีแต่รูปแมว
ขึ้นดูขึ้นดู
อื้อหือ จำไม่ได้เลย
เป็นไง จำบ้านไม่ได้อะ
จำหน้าพวกมึงไม่ได้เลย
เป็นไง พรมใหม่ด้วยนะ นู่นด้วยนะ
Welcome ไปไหนแล้ว welcome
อยู่หน้าบ้านนู่น
Go away
นี่ใหม่ด้วยนะ
เป็น go away แทน
นี่แม่ไปกี่วันเนี่ย
แม่แบบวันเดียว
7วัน
<laughs> ชูนิ้วโป้งเลยเหรอ มีวันนี้แล้ว
โอ้โห ให้ป้าบีหัวเราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูใหม่แล้วตอนเผลอ
อะไร
โอ้ตายโอ้สวยสวยจังเลยอ่ะเธอ
ไม่เป็นไรเข้ามา เข้ามาเร็ว
ชอบจัง
สวยสว่างไหมโคตรสว่างเลย
เออ เออสว่างอ่ะโอ้โหยังว่าทาสีใหม่โอ้เข้าที่เข้าทางเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทีเนี้ย
สวยไหมเป็นไง ใช่ไหมไปดูรูป
อือหือ
รูป
นี่นะมีไอ้นี่สถาปนิกอยู่ที่บ้านเป็นอย่างเงี้ยนะ โอ้โหสวยนะ
หนู ต้องต่อน็อตต้องต่อน็อตกับผนังด้วย
ใช่ไหมไม่งั้นมันโยกใช่ไหม
ใช่เนี่ยไม่โยกแล้ว
อันนี้มันปลอมหรือมันแห้งเนี่ย
ของเป้าของเป้า
โอ้
<laughs> มันบอกดูมันแห้ง
สวยชา โอ้โหควีนเข้าใจทำว่ะ
นะ
นะอือหื
<laughs>
อ เออเข้าท่าเนี่ยน่า
น่ะ
โอ้ น่าเออว่ะเออว่ะ
นะมันเลิศนะ
เออถ้าบดีซื้ออะไรบดีก็จะใส่แบบเนี้ยเนาะ
ใช่มันเลิศนะ
มันอยู่คนละทางที่บ้าน
มันเลิศ คืออะไรคนละทาง
รองเท้าอยู่ข้างนอกก็ไม่มี
อ๋อ
เออสวยสวยควีนเข้าท่าเออ
แน่นอน
ดูบ้านสว่างด้วยเนาะ
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รายการ กระดาษดูนกเหรอ กระดาษดูนกข้างนอก ยูกิ ไม่ยูกินอนอย่างนั้นน่ะ ยูกิ